เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีนักธุรกิจสโมสร10 ล้านนะคะ นักธุรกิจเงินล้าน นักธุรกิจเงินแสน นักธุรกิจอัยรา และผู้สนใจทุกๆท่านเลยค่ะ ดิฉันนะคะศรีนวลมาสุข Gold Star Award ค่ะ ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสเลยนะคะ คุณนิชานันท์เมืองสุวรรณ Gold Star Award ค่ะ ภายใต้สายงาน The Star ของเราค่ะ คุณพยุงศักดิ์ชินกรนะคะค่ะปัจจุบันนะคะนวลทำงานเป็นพนักงานประจำอยู่เลย ฝ่ายการพยาบาลเนี่ยค่ะโรงพยาบาลเอกชนมากว่า 30 ปีแล้ว แต่รายได้ยังไม่ตอบโจทย์เลย นวลเป็นหนึ่งคนนะคะ ในครอบครัวที่ยอมเสียสละหางานพิเศษทำทุกอย่าง ตั้งแต่ล้างห้องน้ำทำความสะอาดบ้านรับจ้างทั่วไปขายของขายเสื้อผ้าตลาดนัด จนถึงรับจ้างสอนหนังสือนะคะทำมาทุกอย่างโดยที่ใช้แรงตัวเราบวกเวลาว่างอะค่ะจากงานประจำนะคะเข้าแลกมันโคตรเหนื่อยมากๆค่ะ บางครั้งแอบร้องไห้บ่อยครั้งเลย แต่รายได้ไม่เคยตอบโจทย์ บวกไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยนะคะ จึงมองหาธุรกิจอะไรนะที่จะตอบโจทย์ให้นวลได้ นวลมานั่งคิดดูนะคะ นั่นก็คือธุรกิจเครือข่าย นวลชอบธุรกิจเครือข่ายอะค่ะ เพราะธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์มากๆ เราสามารถรู้จักนะคะ และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจำนวนมากมาย เหมือนโซ่ที่ไม่มีปลายเลยทีเดียว จุดเปลี่ยนของนวลเลยค่ะ ที่ทำให้นวลเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย 2 ข้อใหญ่ๆเลยสำหรับพนักงานประจำอย่างนวล 1นะคะ นวลคือสาเหตุของรายได้เลย เรา1คนนะคะ เลี้ยงดูคน 3-5 คน เมื่อใดก็ตามที่เราหยุดทำหรือเกิดเหตุอะไรกับเรานะคะเช่นยุคโควิดที่เราเจอกันตอนนี้นะคะ
อืม ครับ
มีผลกระทบต่อนวลงานเงินเดือน เมื่อใดหยุดเลิกจ้างคือจบค่ะ ข้อที่2นะคะ การทำงานประจำของนวลก็คือการติดคุกที่ไม่มีกรงชีวิตที่ต้องตื่นแต่เช้าเลยค่ะ มาตอกบัตรออกงานเข้างานนะคะ ไม่เสร็จก็กลับบ้านไม่ได้ วันหยุดครอบครัวรอไปก่อน ต้องทำกฎเกณฑ์ตามกฎเกณฑ์ตลอดเลย ขาดอิสรภาพทางด้านเวลาอย่างมากนะคะ นวลก็เลยตัดสินใจมาทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ แล้วก็เลือกธุรกิจเครือข่ายไอยาลาแพนเน็ตเพราะเขาเป็นธุรกิจเครือข่ายไอยาลาขายตรงสีขาวที่มีผู้บริหารที่ดีนะคะ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีสินค้าที่ปลอดภัยนะคะ มีงานวิจัยรองรับอีกด้วยค่ะ รวมทั้งมีออกแผนธุรกิจที่สมบูรณ์แบบเลย นี่คือธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์นวลได้ เมื่อนวลสร้างแล้วเสร็จ นวลจะได้อิสรภาพทั้งรายได้และเวลาเป็น passive income จริงๆค่ะ สิ่งที่นวลประทับใจและเกิดผลลัพธ์กับนวลนะคะ2ผลลัพธ์ใหญ่ๆเลยก็คือ 1 สุขภาพ จากการที่นวลตรากตรำทำงานหนักเหนื่อยและทรุดโทรมเมื่อนวลได้ใช้สินค้าไอยารานะคะทำให้นวลสุขภาพแข็งแรงขึ้น อ่อนเยาว์ขึ้นไปไหนนะคะ มักจะมีคนทักเสมอว่าสวยมากเลย สวยมากจริงๆ ไม่สมวัยเลยแขกปลื้มมากๆนะคะ ข้อที่2ก็คือรายได้นวลก็มีอีกหนึ่งกระเป๋าสตางค์นะคะ ที่ช่วยเติมเต็มความสุขนะคะ ความสบายให้ตัวเราและก็ครอบครัว เหมือนมีหลอดไฟอีกหนึ่งดวงนะคะทำให้นวลมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตไม่กังวลกับมันแล้ว เป้าหมายของนวลนะคะ นวลต้องเป็น Platinum Star ภายในวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ซึ่งเป็นเดือนเกิดของตัวเองนะคะ นวลฝากข้อคิดนิดนะคะ ถ้าใครคิดว่ายากทำไม่ได้ ให้มองมาที่ตัวนวลนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ธรรมดามากเลย แต่ใจสู้ค่ะ คิดเสมอว่าความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำเท่านั้น มีช่วงหนึ่งที่นวลเจอวิกฤตและแรงเสียดทานอย่างมากทั้งงานและครอบครัว นวลมีสะดุดค่ะ แต่นวลไม่ยอมหยุดเดินต่างหาก นวลตั้งสติค่อยๆแก้ปัญหานะคะพลิกชีวิตกลับมา เพราะสิ่งนี้คือฝันหรือเป้าหมายที่เราต้องการบวกใจที่สู้ค่ะ เอาแรงเสียดทานมาเป็นแรงผลักดัน ขับเคลื่อนต่อไปนะคะ ในที่สุดนวลก็ยืนแล้วก็เดินต่อไปได้ ไม่สำคัญหรอกนะคะว่าใครจะคิดและมองเราอย่างไร แต่สำคัญยุ่นขึ้นอยู่ที่เรามองและก็เห็นคุณค่าในตัวเราต่างหากนะคะ แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ